ยังไงนะ
ใส่เจ็บ ก็ปัดไปโคตรเฟี้ยวไอ้สัส
แล้วก็มีหูเรา สักประมาณยี่สิบวิ
มึงมึงรีบไฟให้เบาหน่อย
เนี่ยมันก็แค่นี้นะไม่ได้แล้วไม่ได้ ไม่มีคนเข้ามาดูเลยครับ
สวัสดีคนดูร้อยคน <laughs> เขาดูช่องอยู่เปล่ามึงมาไลฟ์สด น้ำทำไม
ว่าวันนั้นก็กูจะก็จะมีคนเข้ามาดูนานไม่ใช่มึงกดเข้าไปดูมันไม่เจอ
มันมันยังไม่เด้งเลย
มาใครพอๆเลย
ฮะ
มาใครดูหลักเออะไรพวกนั้น
เออ เมื่อกี้เรายัง ยังไม่นั้นเลยแป๊ะแป๊ะ <laughs>
ในในยูทูบเอ่อยูทูบเนี่ยก็นะ
สวัสดีครับ คนดูหกคนครับ
สวัสดี คนดูหกท่านนะครับสวัสดีครับมาพูดคุยกันได้นะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วเพื่อน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับมืดมากเลยนะครับ
ใช่ครับ มืดทุกคนเนี่ยใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ ด้วยนะครับทุกคน เข้ามาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับทุกคนตอนห้าโมงเย็นนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับทุกคน สวัสดีคนดูสิบเอ็ดท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
นะครับ
เจอปะ
มึงปีเน็ต
ไม่ได้พี่
ไม่ต้องสาวเราเน็ตแล้วโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีจ้าสองหนุ่มสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็ ผมก็ลงมาเที่ยวหาเบิร์ดนะครับ ขาผมก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้เนี่ยครับของเพื่อนเบสเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับทุกคนคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมกับเพื่อนเบสเนี่ยก็จะลองเข้าป่าดูนะครับทุกคนถ้าไม่ไหวเนี่ยผมกับเพื่อนเบสเนี่ยก็จะกลับบ้านกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้แผลของเพื่อนเบสเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะทุกคนก่อนที่ผมกับเพื่อนเบสจะเข้าไปในป่าเนี่ยผมกับเพื่อนเบสก็จะเตรียมยา อุปกรณ์พวกแพทย์เนี่ยไปให้พร้อมเลยนะครับทุกคน สวัสดีสองหนุ่ม อ๋อหนุ่มสองคน
สวัสดีสิบสี่ท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับดีครับน้องเบิร์ดไม่รอพี่เลยมาเลยครับพี่เอกมาเลยครับรออยู่ครับพี่มาเลยครับพี่เดี๋ยวพาไปย่างไก่นะครับพี่
<laughs> ย่างหมูก็ได้ครับ
อยากให้พี่เอกมามากๆเลยนะครับพี่แผลเนี่ยเกิดจากขวดนะครับพี่ขวดบาดนะครับพี่ขวดบาดนะครับ
ขวดบาดในเท้าเลยนะครับต้องไปเย็บสี่เข็มเลยนะครับ
เย็บสี่เข็มนะครับพี่แต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเบนเนี่ยก็พอเดินไหวนะครับทุกคน
โคตรนะ
สวัสดีคนดูสิบหกท่านด้วยนะครับทุกคนใครที่เข้ามาเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคน ดีใจด้วยนะน้องเบสที่ขาหายเร็ว
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> กูข้ามหน้าตัวเอง
แอนตาซินไม่จ่าย
อืม
<laughs> ไม่มีโฆษณาครับพี่ แอนตาซินไม่จ่ายแต่ว่ากินดีนะครับพี่
ของจริงครับ
เป็นแอนตาซินนี่เป็นยาแก้ปวดท้องหรือเปล่าครับ แอนตาซินเป็นยาลดไข้ในกระเพาะอาหาร พูดเล่นนะครับ
ใช้
พูดเล่นนะครับ
ใช้กาวิคอน
บ้านมี บ้านมีไหมคะ มีครับพี่ ไม่มีบ้านผมก็อยู่ไม่ได้นะครับ บ้านมีนะครับ บ้านผมเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมออกมานั่งเล่นข้างนอกกับเพื่อนนะครับทุกคน ใครที่เข้ามาเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีคนดู สิบหก ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับทุกคน เมื่อเวลาตอน ห้าโมงเย็นนะครับ ใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็ช่วยกันไปกดไลค์กดติดตามในคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คนข้างนะคะมีบ้านไหม
ความร้อนขึ้นได้
ไอ้เบนนี่ใครเนี่ย
มีบ้านครับ
มีนะครับ
โอ้ไม่ทิ้งนะ
เหรอ น้องทั้ง น้องทั้งสองอายุเท่าไหร่ เพื่อนเบนเนี่ยอายุ สิบแปด แล้วนะครับทุกคน ผมเนี่ยก็เข้า สิบแปด นะครับ มาเลี้ยงอาหาร ให้ยุง
เบิร์ดไปไหนไหน
ให้ยุง อะไรครับพี่เนี่ย ยุ่งเหรอ ยุ่ง ปล่อยแล้วดู
มันขึ้นต่อไม่ได้
สวัสดีคนดู สิบหก ท่านด้วยนะครับ ปิดเบอร์เน็ตดูเลย
หรือกันเนี่ย
สวัสดีครับ มีแฟนกันยังคะ ยังเลยนะครับพี่ ยังไม่มีแฟนเลยนะครับ เพื่อนเบสก็โสดอยู่นะครับ ขำเหี้ยอะไร
ขำนะ
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวคุยโทรศัพท์ก่อน
โอเค ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเบสของผมเนี่ยก็ขอตัวไปคุยธุระนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ทั้งสอง พี่มีภารกิจแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครับพี่ สู้ๆนะครับพี่ สู้ๆลูกเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ล้างจ้อนเลยจริง
พี่เอก
ๆไม่ใช่เมื่อนักแล้วนะ
หรือเมื่อ
เดี๋ยวเมื่อเนี่ย
ผมเนี่ยเป็นคนกะเหรี่ยงนะครับทุกคน
นี่กูตีน
พูดกะเหรี่ยงได้นะครับทุกคน อุ้ย ใครยิงปืนวะ
ตอนนี้เราต้องหนีทหารแล้วนะครับเพราะว่า <laughs>
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงปืนเลยนะครับ
อาจจะเป็นนายพรานแถวนี้
น่าจะนะครับทุกคน อุ้ย ไฟช็อต สวัสดีครับ สวัสดีคนดู สิบห้า ท่านด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยครับทุกคน
อยู่อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครวันนี้เนี่ย สวัสดีจ้า สองหนุ่มวัน วันนี้ไปไหน วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับพี่ๆ วันนี้มาคุยกับพวกพี่ๆนะครับ วันนี้เนี่ยมาคุยกับพวกพี่ๆนะครับ เพราะว่าเมื่อลืน เมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งได้ลงมาจากเขานะครับทุกคน ก็กะว่าจะพักสักหนึ่งวันนะครับ คือวันนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ผมก็จะเดินทางเข้าป่ากับเพื่อนเบส ก็จะถึงเนี่ยก็ช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับทุกคน ไปตั้งแต่เช้ากว่าจะถึงเนี่ยก็เที่ยงๆครับ เพราะว่าเพื่อนเบสเนี่ยก็เจ็บขาด้วยนะครับ ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ช้านิดนึง ขำ คลิปต่อไปตัดเสร็จยังครับ ดูเพลินดี คลิปต่อไป สวัสดีจ้า คลิปต่อไปเนี่ยผมเนี่ยยังไม่ได้ลงเลยนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ฝากไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องคนเดินป่านะครับ
ก็ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ ช่องคนเดินป่านะครับทุกคน เบสนะครับ คนเดินป่านะครับ เพิ่งดูคลิปจบเมื่อกี้เลย ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ อ๋อ ทำอะไรกันคะ ตีลังกาเล่นครับพี่ อ๋อ พูดเล่นครับ นั่งเล่นครับ นั่งเล่นครับ ใช่แก๊งหลอกผีหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะครับพี่ผี
ผีหลอก <chuckles>
ผีหลอกผมครับ
เราไม่หลอกผีนะครับ ผีหลอกผมนะครับ
ผมเนี่ยก็อยากเจอเป็นตัวเป็นตนนะครับทุกคน ไม่ได้อยากเจอแบบเสียงนะครับ อยากถ่ายให้เห็นเลยนะครับทุกคน บางช็อตเนี่ยผมก็เห็นนะครับ แต่กล้องเนี่ยไม่สามารถเห็นได้นะครับทุกคน ใช่แก๊งน้องสอนที่มาหลอกคนดูหรือเปล่าเนี่ย ผมงงมากๆเลยนะพี่ หลอกยังไงครับ ใครที่ไม่เชื่อเนี่ยก็มาพิสูจน์ได้นะครับทุกคน มีอะไร
แก๊งน้องสอด
แก๊งน้องสอน แก๊งน้องสอน ยูทูบใช่ป่ะ
อืม
โอ้ ติดตามทุกช่องเลย ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ พี่แสง ขอบคุณครับพี่ อาบน้ำกันหรือยังคะ อาบเสร็จแล้วนะครับ ผมเพิ่งแห้งเลยนะครับพี่ นี่นะครับ วันนี้ วันนั้นอะไรนะ
นั่นน่ะน้องเบิร์ด
วันนั้นเรา
น้องเบิร์ด
วัยรุ่นแต่ไม่เห็นเลย วันนั้นเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าผมตื่นเช้ามาเนี่ย เน็ตของผมเนี่ยก็ได้หมดนะครับทุกคน ผมก็ลืมเช็คเลยนะครับทุกคน ต้องขออภัยจริงๆนะครับทุกคน ไว้ผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะไลฟ์สดให้ทุกคนเนี่ยดูเวลาตอนเช้าๆของบ้านผมเลยนะครับทุกคนว่าหมอกเนี่ยหนาขนาดไหนนะครับทุกคน ใครที่อยากดูเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน ไม่มีเสียงเลย
เสียงอะไรครับ
เสียงแบบไหนครับพี่ เบสเองลองเข้าไปดูดิตอนไลฟ์สดมีเสียงไหม
อืม นี่ ของจริงครับหนึ่งหนอ ก็ได้ยินนะ
ก็ได้ยินนะครับพี่ได้ยินนะครับ น้องสอนไม่ได้หลอกคนดูนะจ๊ะอย่ามั่วเด้อใช่ครับพี่ผมเนี่ยอยากให้ใครที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยก็อยากให้มาพิสูจน์ด้วยตนเองนะครับทุกคนเพราะว่าบางช็อตเนี่ยกล้องเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถ่ายให้ทุกคนดูได้นะครับทุกคน <coughs> เสียงคางหยอกๆนะ ครับพี่ครับ ก็สวัสดีคนดูสิบเจ็ดท่านด้วยนะครับทุกคน ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับทุกคน
ทีนี้นะครับ ก็อากาศหนาวมากเลยนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยค่อนข้างเย็นนะครับทุกคน
ขึ้นไปตอนไป
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มีสิบหกท่านสิบเจ็ดท่านแล้วนะครับทุกคน น้องคนไหน เปิดช่องใหม่เหรอ อ๋อตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เปิดช่องใหม่นะครับทุกคนแต่เป็นเพื่อนของผมนะครับนี่นะครับทุกคนช่องคนเดินป่านะครับ
ช่องคนเดินป่านะครับ
ก็ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ช่วยฝากไปติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าพวกพี่เนี่ยทานข้าวกันหรือยังครับทุกคน ส่วนผมเนี่ยก็ได้รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีฟักทองนะครับทุกคนฟักทองจากไร่นะครับ เป็นฟักทองปลอดสารพิษนะครับ
เบิร์ดทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย เบิร์ดทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย
เหมือนจะโดนบล็อกนะครับพี่
สวัสดียี่สิบเอ็ดท่านนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เข้ามา อะไรเนี่ยเข้ามาดู
อ๋อ
ลบแล้ว
อ่านไม่ทัน
อ๋อพี่นกเหรองั้นมันขอดูหน่อย
นกหน่อย
มันจะเป็นพี่นกนะ ไม่ใช่
ใช่ปะ
สวัสดีน้องๆคนเก่งสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดท่าน
สวัสดีคนดูสิบเก้าท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่เนี่ยทานข้าวกันหรือยังครับแล้วที่นู่นเนี่ยอากาศหนาวกันหรือยังครับพี่
ที่นี่นะครับอากาศหนาวมากเลยนะครับอากาศเย็น
ใช่ ครับ ช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยหนาวนะครับทุกทวนจะหนาวช่วงดึกๆนะครับชื่อช่องอะไรหาไม่เจอคนเดินป่านะครับทุกคน
ช่องคนเดินป่านะครับมันจะหายากหน่อยนะครับ
คนเดิน ที่ เข้ามาก็ฝากไปติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็น ด้วยนะครับทุกคน
นี่ครับ จะเป็นหน้าปกอย่างนี้เลยนะครับ คนเดินป่านะครับ
ใช่
โอ้ไฟฉายหายไปไหนนี่ ไฟฉายหายไปไหนนี่
สวัสดีคนดู สิบเจ็ด ไม่มี กับน้องเบส เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหน้าตาคล้ายๆกัน เลยติดตามทั้งสอง ไม่ข้ามโฆษณา
ขอบคุณครับ
มีรายได้จะได้ทำ
เป็น
เพื่อนกันนะทุกคน เป็นเพื่อนเนี่ยตั้งแต่สมัย
ก็ ญาติพี่น้องกันนั่นแหละครับ
ใช่ครับ เป็น เป็น ก็เหมือนเป็นด้วย เป็นเพื่อนด้วยนะครับทุกคน ยายคำหนูที่เอาเปลคลุมหัว
ไฟฉายหายไปไหนวะ แสดงว่าพี่มาหยิบไป
มันน่ากลัวนะครับพี่ ดูประจำเลยทางยูทูบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้เปิดเพจแล้วนะครับทุกคน ชื่อว่าเบิร์ดเดินตามป่าตามเขาเลยนะครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ช่วยไปติดตามเพจผมด้วยครับทุกคน ช่วยไปเป็นกำลังใจในทางเพจให้ผมด้วยนะครับทุกคน กินข้าว กินข้าวน่ากินมากเลยค่ะ หิวข้าวเลยค่ะ อ๋อครับ มากินด้วยกันได้นะครับพี่ สวัสดีคนดู ยี่สิบเจ็ด ท่านด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ <coughs> แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดี ดูประจำเลยทาง YouTube ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีคนดู ยี่สิบหก ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นิสัยเสีย
น้องเบิร์ดแชร์ลิงก์ น้องเบส ลงคลิป น้องเบิร์ดให้ เอฟ ซี หาไม่เจอหายาก หายากครับ ได้ครับพี่ได้ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ อุ๊ย
เจ็บไปอีกดิ
จะแชร์ให้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแชร์ให้ทุกคน อ๋อ เจอแล้วหล่อจนจำไม่ได้ นึกเป็นน้องใหม่เปิดช่อง <laughs> เปิดช่องนานแล้วนะครับพี่ เปิดช่องก่อนผมได้มาผมก็เลยทำดูนะครับทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยผมเนี่ยก็คุ้นเคยกับธรรมชาติด้วยนะครับทุกคนก็เลยทำแนวนี้นะครับ ใครที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเบสก็ไปคุยธุระนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะทุกคนจะได้ไม่เหงากันนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยได้ทานข้าวกันหรือยังนะครับทุกคน ใครที่ทานแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
สวัสดี ยี่สิบเก้า ท่านนะครับ
ใครที่เข้ามาเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีคุณดู ยี่สิบแปด ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ อากาศทางบ้านพวกพี่ๆเนี่ยหนาวกันหรือยังครับ อากาศทางนี้เนี่ยคือหนาวสุดยอดเลยนะครับทุกคน สวัสดีคุณดู ยี่สิบสาม ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอาเน็ตแหละ
ไม่มีนะครับ นะครับพี่
มีแต่นะครับ
มีแต่เพื่อนเบสสุดหล่อนะครับ
เยอะของจริงครับ ไฟสว่างเกิน
ดีนะ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ที่เข้ามาเนี่ยก็ช่วยกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เพจของผมเนี่ยก็ได้เปิดแล้วนะครับทุกคน ตามชื่อ YouTube เลยนะครับ ใครที่เนี่ยก็ช่วยขยับมือไปกดชื่อ ชื่อเล่นใช่ไหมครับ ชื่อเล่นเบส เดินมาตามข่าวแบบนี้ครับ ไม่ถึงกับทุกคนก็มีดีบ้าง ครับพี่ สวัสดีครับ น้องเบิร์ด น้องเบส ไม่ถ่ายคลิปทาง เหมือนกับพี่หนุ่มหรอ เดินทางเหรอครับพี่ ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับขาผมเจ็บนะครับผมเข้าป่าไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ เข้าป่าได้นะครับ แต่ว่ายังแบบไม่คล่องแคล่วเหมือนตอนขา
ผมยังเจ็บเท้าอยู่นะครับ
ใช่ครับ สวัสดีคนดู สิบสาม ท่านด้วยนะครับพี่ ใครที่เข้ามาเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาเนี่ยก็ช่วยไปติดตามคนเดินป่าด้วยนะครับ ติดตามมาตลอดเลย สู้ๆนะคะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีจ้าน้องเบิร์ด น้องแดง ไม่ใช่น้องแดงครับพี่
น้องเด็ก
น้องเบสนะครับ กดไลค์ให้ แล้วนะจ๊ะน้องครับ พี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีคนดู สิบสี่ ท่านด้วยนะครับพี่
ได้ป่ะ
อ๋อ สัปดาห์
อืม
ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวปิดไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จะไปทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็วันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากช่องคนเดินป่าด้วยนะครับ
ไปติดตามคนเดินป่าให้ผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนเบสนะครับทุกคน ก็บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ